เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crusher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน สิบห้า ครับ สำหรับแบบบ้าน สิบห้า หลังนี้จะบอกว่าเป็นทรงเดินวนก็ไม่เชิงครับ เพราะว่ามันสามารถเปิดกำแพงเจาะเข้ามาได้ครับ มันก็ไม่เชิงเชิงเดินวนครับ ทหารไม่ค่อยจะเดินวนสักเท่าไหร่ครับ เน้นจัดการกันสามดาวซะมากกว่าครับ ก็ของจัดหนักเราจะไว้ตรงกลางครับ ก็มีบ้านเสามรณะปราสาทแคนหัวนกครับ แล้วก็เครื่องยิงหินครับ กับดักต่างๆมากมาย แล้วก็ตรงนี้ครับ มีป้อมอาคมครับ อาคมคุ้มข้าง แล้วก็อาคมพิษครับ อาคมพิษจัดการพวก พวกทหารสายล่องหนครับ ที่มันชอบมายุ่งกับบ้านผมครับ ก็ไอ้พวกทหารล่องหนนี่ถ้าเจอยาพิษไปนี่ตายครับ ผมเอามาดักพวกทหารสายล่องหนครับ ส่วนป้อมผุก็วางไว้สี่มุมด้านนอกครับ กันลาวาที่จะเข้ามาครับ ถ้าเราเอาป้อมผุไว้ด้านนอกเนี่ย ลาวามันก็จะเข้าบ้านมาไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเอาป้อมผุไว้ด้านนอกเลยครับ อย่าไว้ด้านใน ตรงนี้ก็ส่วนหัวนกครับ หัวนก มันก็จะมีคนเข้ามาครับ คนก็จะมักจะเข้าทางหัวนก เพราะฉะนั้นเราก็กับดักดักไว้เลยครับ ก็เป็นลูกโป่งดำครับ แล้วก็นี่ครับ ลูกโป่งดำ มีเสาลาวาเส้นเดียวครับ จัดการพวกเรือหอรบ เรือหอรบที่จะเข้ามาทางหัวนกนะครับ ถ้าเลยหัวนกมาแล้วแล้วได้เสร็จก็จะมาเจอกับดักพายุหมุนครับ แล้วก็ลูกโป่งแดงอีก แล้วก็มาปะทะกับเครื่องเป่าลมอีกครับ โอ้โห กับดักหลายชั้น หลาย หลายชั้นหลายซ้อนครับ หรือว่าจะเข้ามาทางอื่นก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเข้าทางหัวนกนะครับ ถ้าเขาเข้าทางอื่นเขาก็ต้องไปปวดหัวกับป้อมที่อยู่ด้านหลังต่อครับ ดูสิครับ ป้อมถัดจากหัวนกไป หรือว่าก่อนถึงหัวนกนี่ก็ค่อนข้างจะโหดครับ ถ้าจะเก็บป้อมใหญ่ๆก่อนก็ต้องเข้าทางหัวนกครับ ก็ดักเขาไว้ครับ งั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแบบบ้านนี้มันจะกันได้ดีสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ก็สำหรับตานี้ครับ คนที่มาบุกก็เป็นยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับ เป็นสูตรยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าเลย ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้ามากับโกลเด้นน้ำแข็งครับ แล้วก็มีเจ้าฟอสซี่ฟินิกซ์ แล้วก็กิ้งก่าอสรพิษครับ โอ้โห ทหารโหดอีกแล้วครับ มาดูกันดีกว่าครับ เขาจะเข้าทางไหนเอ่ย ตรงนี้ควีนครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับ คนเขาชอบเข้าทางหัวนก ควีนตัดทาง โกลเด้นน้ำแข็งเข้าใน มาแล้วครับ นางฟ้ามาแล้ว เอ็กซ์โบลุมยิงสองป้อม โกลเด้นน้ำแข็ง เอ้า เจอเด้งดึงไปครับ ก็แช่ไปครับ ซุปเปอร์ระเบิดมา มา เขากำลังตัดทางอยู่ครับ จะเข้าหัวนกให้ได้ให้ได้อย่างเดียวเลยครับ รอยัลมาพร้อมกับกิ้งก่าอสรพิษครับ โกลเด้นน้ำแข็งยังไม่หมดครับ เจอระเบิดไปตุ้ม หลังจากที่เมื่อกี้ ตัวหนึ่งมันโดนเด้งไปครับ ตัวแตกอีกแล้วครับ ควีนมา ควีนมา จะไหวไหม เอ้า ตรงนี้ครับ เปก้าครับ เปก้ายักษ์ใหญ่ไฟฟ้า เยติครับ พ่อมด เหมือนจะเข้าทางนี้แล้วครับ ไม่เข้าทางนี้แล้วหรอครับ ไม่เข้าครับ หัวนกไม่เข้า มาเข้าทางนี้แทนครับ อ๋อ ยังเข้าอยู่ครับ ยังเข้าอยู่ นี่ครับ มาครับ คิงวอร์เดน ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับ มาทางหัวนกครับ ส่วนกลุ่มเมื่อกี้ตัดทางด้านนอกครับ เขายังไม่ลดลาครับ จะเข้าได้หรือไม่ครับ โอ้โห เข้ามาถึงใจกลางได้แล้วครับ เจอรู้ไหมสิครับ กับดักเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เสาลาวาชาร์จเต็มซะแล้วซะแล้วนะครับ โอ้โห ฐานโดนเก็บเรียบเลยครับ ถ้าเข้าไม่ได้นี่คือจบเลยครับ บ้านหลังนี้ครับ ต้องรีบเก็บให้ไวเลยครับ เข้าไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ วอร์เดนบวกอะเสามาครับ เอ้า ยังมีฟินิกซ์ครับ ลูกโป่งดำก็ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ฟินิกซ์ชุบชีวิตมาแล้วทำให้เป็นอมตะครับ โอ้โห แต่ก็เท่านั้นแหละครับ อยู่ได้ไม่นานก็ตายครับ เขาจะไปยังไงต่อเนี่ย ทหารก็หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วครับ เขาเหลือยาแช่กับยาล่องหนครับ สงสัยลืมใช้ครับ ผมก็มักจะลืมครับ มันอยู่ท้ายๆครับ ไม่ค่อยจะมองเห็น โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ก็เป็นสูตรปลาหินกับแม่มดครับ อ้อ เปก้าสแมชครับ เปก้าสแมชกับกับปลาหินครับ สำหรับสูตรนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องยิงลูกไฟครับตัดทาง มาแล้วครับ ทหารมาแล้วครับ มาทางนี้ครับ ควีนทำการตัดทางครับ เดี๋ยวนี้สูตรควีนวอล์กเริ่มกลับมาแล้วครับ ควีนทำการตัดทางครับ มาในชุดกาดิเอเตอร์เลย มาครับโรโย่ครับ คนก็ชอบเข้าทางผมจริงๆเลยครับ ผมก็เลยต้องดักไว้เยอะสักหน่อยครับ แล้วก็มังกรไฟฟ้าครับ มาแล้วครับ เหมือนเขาจะพยายามตัดทางครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีช่องโหว่อยู่ครับ ผมว่าเขาจะเข้าช่องนี้แน่เลย เอ็กซ์โบ ลุมยิงครับ เอ็กซ์โบ ยิงควีน ป้อมภูยิงนางฟ้าครับ แช่ไปแล้วครับ แช่ป้อมภูครับ ต้องรักษานางฟ้าไว้ครับ ไม่งั้นควีนไม่น่ารอดครับ โกเลมเริ่มบุกครับ แล้วก็ตามด้วยเปก้าปาหินครับ มาแล้วครับ ทหารมาแล้วครับ ทหารแค้นผมทำงานครับ เป็นเจ้าสุนัขน้ำแข็งครับ โอ้ สุนัขน้ำแข็งตัวแตกครับ แช่ครับ หยุดทหารเข้าไปได้ครับ บางส่วนออกนอกครับ บางส่วนเข้าใน เข้าได้ไหมเนี่ย มาครับ ยังไม่มีอะไรโจมตีบ้านครับ เอ้า โจมตีบ้านจนได้ครับ บ้านทำงานครับ ทั้งอาคมพิษแล้วก็อาคมคุ้มข้างครับ โอ้โห ข้างในตรงกลางนี่โหดมากเลยครับ เครื่องยิงไฟครับยังอยู่ครับ เขาปล่อยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอเคครับ ควีนตายครับ เจอวอร์เดน เครื่องยิงลูกไฟโจมตีเครื่องยิงหินครับ คิงอยู่ด้านนอกครับ เก็บครับ เก็บกวาด เครื่องเครื่องยิงหินผมพังไปแล้วครับ โอ้โห แต่เครื่องยิงลูกไฟไม่ไปสนใจบ้านครับ หรือจะสนใจ อ้าว เฮ้ย มันมาสนใจบ้าน หรือว่าวอร์เดน ว่ามันไปโจมตีวอร์เดน นั่นไงครับ ไปโจมตีวอร์เดน วอร์เดนก็ถือเป็นป้อมนะครับ เวลาจะหมดแล้วครับ เครื่องยิงลูกไฟก็กำลังจะแตกครับ เนื่องจากมันพกลูกไฟมาเยอะครับ เลือดมันจะลดลงเรื่อยๆครับ แตกจนได้ครับ เอ้า ยอมแพ้ไปครับ ดูท่าจะไม่ไหวครับ เขาก็ตีไปดาวเดียว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ตอนนี้มาพร้อมกับเยติ ซุปเปอร์พอมด โกเลม นะครับ แล้วก็โอ้โห สว่านเจาะดินมาแล้วครับ นานๆจะเจอคนใช้สว่านครับ แล้วก็น้ำยาเขาก็เป็นยาข้างยากระโดด ยาแช่แข็งครับ แล้วก็ซุปเปอร์ระเบิดสองตัว มาครับ สูตรนี้น่าจะไม่ธรรมดาครับ มีนะมีแต่ทหารแล้วก็คือจากโหดๆครับ เอ้า เปลี่ยนสว่านเป็นรถทัศซุงแล้วครับ เยติเป็นหน้ากระดานครับ โกเลมเป็นตัวแท้ง รถทัศซุงตามมาครับซุปเปอร์โค้ดตามมา ยากระโดดครับ เพื่อที่จะเข้าบ้านครับ จะเข้าได้หรือไม่ครับ ยัดฮีโร่แล้วครับ เหมือนจะยัดมาหมดเลยนะครับ สุนัขสุนัขน้ำแข็งผมออกมาปวดแล้วครับ มาครับสุนัขน้ำแข็งออกมาปวดแล้ว เอารถทัศซุงใกล้พังแล้วนี่ว่า พังจนได้ครับ มาไม่ถึงบ้าน ฐานออกข้างครับ ฐานออกข้างครับ มีแต่ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าที่เข้ามาครับ แต่ก็เจอลุมจนตายครับ ตรงนี้วอร์เดนเปิดอมตะ เสาลาวาชาร์จเต็มพอดี โรเยลเอ้า มาถึงบ้านแล้ว ยังไงต่อตายไปครับ หัวนกตกใส่หัว เก็บไปได้เยอะอยู่ครับ สามรณะก็ยิง ยิง ยิงไปที่วอร์เดนครับ ระเบิดตูม โอ้โห สะใจมากครับ ตายยกฝูงเลย เรียบครับ โอ้โหสำหรับนี่มันโหดจริงๆเลยครับ โอ้ ตอนนี้เขาตีผมได้ดาวเดียว ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบบ้านสิบห้าหลังนี้ครับ แบบบ้านสิบห้าหลังนี้ครับ ตรงกลางนี่มันโหดจริงๆเลยครับ เข้ามาก็ตายกันหมดเลยครับ คนมักจะเข้ามาได้แค่ตรงกลางครับ หรือบางทีก็ออกข้างเดินวนไปครับ เป็นแบบบ้านที่ตรงกลางนี่ค่อนข้างจะโหดเลยครับ กันได้เลยไม่ว่าจะสายบกหรือสายอากาศ โอ้โห กันอยู่จริงๆเลยครับ มาทางไหนก็ไม่รอดครับ ตรงกลางนี่เหมือนกับ ดักไว้เลยครับ ถ้าเข้ามาถึงตรงกลางนี่ต้องตายอย่างเดียวเลยครับ เอาไว้กันสามดาวก็ได้ดีครับ เอาไป ลงวอลเอาไว้ไปใช้ลีกดีเจนก็ค่อนข้างจะดีเลยครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำแบบบ้านนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ผมว่าแบบบ้านนี้มันโหดเลยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ